วิถีชีวิตหลังเกษียณของคนจีนที่เราเห็นในตัวเมืองซัวเทาซ่านโถ หรือที่อื่นๆในเมืองใหญ่ๆแล้ว ส่วนใหญ่จะมีเงินคงคลังก็คือเงินเบี้ยบำเหน็จบำนาญตกค้างทำให้คนที่มีอายุ 60 ขึ้นไป โดยส่วนใหญ่เนี่ย ตอนเช้าๆก็จะออกมาจิบชา เต้นรำ รำไทเก๊ก หรือมาสังสรรค์กับเพื่อน อยู่ตามสวนสาธารณะ หรือไม่ก็อยู่ตามสวนริมทะเลริมชายหาด แล้วแต่เมืองนั้นจะมีที่ไหนที่สามารถไปชุมนุมพบปะสังสรรค์กันได้ เป็นอะไรที่น่าอิจฉามากว่า คนชั้นกลางในระดับเมืองใหญ่แล้วเนี่ยเขาอยู่กินสบายละ อย่างไปเห็นที่เฉิงตูหรือที่เห็นอยู่ในภาพเนี่ย คนเหล่านี้ก็เรียกว่ามีค่าใช้จ่ายที่สบายละนะ วันๆก็รอแต่ว่าจะไปเยี่ยมเพื่อนไปสังสรรค์ไปจิบชา ไปออกกำลังพวกเนี้ยเป็นเรื่องปกติของเขาเลย นี่ไปดูแล้วก็ทำให้คิดถึงเมืองไทยว่าจะไปถึงจุดนี้ได้ยังไงเนาะ คนไทยส่วนใหญ่ยังลำบาก ยังอยู่กับเรื่องหาเช้ากินค่ำ